ในโลกของปัจจุบันมีธุรกิจเกิดขึ้นมากมาย แต่จะมีสักกี่ธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนในยุคปัจจุบันได้ดี Network Marketing เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนในยุคปัจจุบันได้ในหลากหลายมิติ กลุ่มคนบางกลุ่มมองว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจขนาดเล็ก แต่มีบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ และเลือกที่จะสร้างธุรกิจนี้เพื่อเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งให้กับเขา เราไปฟังมุมมองของนักธุรกิจกลุ่มนี้กันค่ะ
ผมเอกสุวรรณโนนะครับ แล้วก็คุณมุกดาหมีแมว เราทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตโรงงานน้ำผลไม้ แล้วก็ธุรกิจด้านกาแฟนะครับ ผมได้มาเจอวาซโย ผมก็เห็นช่องทางของธุรกิจ Network Marketing ซึ่ง จะเป็นโอกาสและก็สามารถที่จะมาสร้างรายได้ขึ้นอีกทางหนึ่ง มุมมองในการทำธุรกิจของผมวันนี้ ถ้าเราจะทำธุรกิจ ที่คิดเหมือนคนอื่น ทำเหมือนคนอื่น เราก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกับคนอื่นทั่วไป แต่ในส่วนของผม ผมคิดที่จะคิดธุรกิจ ต่างจากคนอื่นคิด แล้วก็ใช้วิธีการทำต่างจากคนอื่นทำ ก็เป็นเหตุให้ผมสามารถทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จ
ชื่อวันธนีวิจิตรวิกรมนะคะ ปัจจุบันนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่ก็ของสามีนะคะ ก็เป็นโรงงานจิวเวลรี่ค่ะ และส่วนตัวหยงเองนะคะ เป็นบริษัทยูนิฟอร์มค่ะ จริงๆการทำธุรกิจต้องบอกเลยนะคะว่าคือหยงมองว่าการที่เรามีธุรกิจหลายๆธุรกิจนะคะเป็นสิ่งที่ดี แต่นั่นหมายถึงว่าธุรกิจหลักเราต้องมีความมั่นคงก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นในมุมมองนักธุรกิจของแบบหยงนะคะหยงมองคิดว่าการที่เรามีรายจ่ายหลายทาง เพราะฉะนั้นรายได้เราต้องหลายทางเช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่าธุรกิจบริษัทนี้เป็นธุรกิจที่น่าสนใจ การที่เขาเอานวัตกรรมอะค่ะมาใส่กับสินค้าหยงว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่มันจะสามารถขับเคลื่อนธุรกิจนี้ไปได้ยาวๆค่ะ
เราได้ฟังมุมมองของนักธุรกิจทั้งสามท่านไปแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าปัจจัยและมุมมองในการทำธุรกิจของแต่ละท่านเนี่ยแตกต่างกันออกไป แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จก็คือระบบที่ดีค่ะ
การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในมุมมองของผมนะครับ เราต้องเข้าใจเรื่องราวของเทรนด์โลกก่อน เพราะในปัจจุบันโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก ในทีมของผมนะครับ มีทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ที่จะ support และสนับสนุนทุกท่าน ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี เราสามารถให้ทุกท่านเริ่มจากศูนย์ไปถึงร้อยและประสบความสำเร็จได้จริงครับ
นอกจากเราจะมีระบบที่ดีแล้ว เรายังมีนวัตกรรมที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของเราเองค่ะ
ในปัจจุบันอาหารเสริมมีความสำคัญมาก แต่ประสิทธิภาพของอาหารเสริมไม่ได้อยู่ที่ว่าวันนี้ใครมีสารอาหารที่ดีกว่ากัน แต่อยู่ที่ว่าวันนี้ใครสามารถนำพาสารอาหารเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ให้เกิดได้อย่างแท้จริง
และวันนี้นะครับบริษัทวาซาโยได้คิดค้นนวัตกรรมที่นำพาสารอาหารเข้าสู่ระดับเซลล์อย่างแท้จริงนะครับ ที่เรียกว่า Advanced Delivery Technology หรือเรียกสั้นๆว่า เอ ดี ที ก็ได้ มีนวัตกรรมทางการแพทย์อย่างเช่นไลโปโซมหรือเอนไซม์
จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ จึงทำให้เรามั่นใจได้ว่าอาหารเสริมของบริษัทวัสโยนั้น ทุกคนจะได้รับสารอาหารเข้าไปในร่างกายอย่างแท้จริงทำให้เกิดประสิทธิภาพ ความคุ้มค่า และความปลอดภัย จากการที่ไม่ต้องรับประทานสารอาหารที่มากจนเกินไป
ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง และวันนี้เรามีเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคุณค่ะ
ในการทำธุรกิจบนโลกใบนี้ สิ่งที่สำคัญมากกว่าวิธีการ นั่นคือวิธีคิด เพราะวิธีการไม่เคยเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่วิธีคิดทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกันกับ Network Marketing ที่ต้องใช้ Mindset ในการขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตอย่างมั่นคง เราจะพาคุณไปพบกับความลับที่ซ่อนอยู่ในพลังความคิดของคุณ ระบบของเรามีคำตอบค่ะ
และนี่คือเรา The Eternity